เวลาของเราที่ มาตั้งเราเอากระดูเอา เอาปาก
สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกเบอร์ทุกท่านด้วยครับเด้อ มาแล้วครับมาแล้วพ่อใหญ่สายมาแล้วครับมื้อนี้พ่อใหญ่สายกะ มาเอายางมาขายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายพาชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ ลานซื้อ รับซื้อยางเพิ่นครับพี่น้อง ชมบรรยากาศ ร้านนะครับเด้อนี่ มื้อนี้ร้านเจส้มครับร้านเจส้มมันมีซิงค์สองอย่างครับพี่น้อง เอ่อซิงค์อันนี้ธรรมดานะพี่น้อง ก็จะสายมาขายอันนี้ประจำครับพี่น้อง อันนี้แผนกเพิ่นเฮ็ดบัญชีนะครับเนาะเพิ่นสั่ง สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับไอ้ตากล้องพ่อใหญ่สายนะครับเด้อ วันนี้พ่อใหญ่สายเอายางมาขายก็เลยมา เอาบรรยากาศร้านยางเอ่อขายยางหรือ พี่น้องมาขายยางครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีซิงค์สองอย่างครับซิงค์ดิจิตอลกับซิงค์ธรรมดาครับพี่น้อง รถขึ้นสองคันแล้วครับ
หนึ่งสามแปด
ครับ ครับสวัสดีครับเจ๊ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ซื้อจากบาทครับเจ๊
ยี่สิบหกยี่สิบค่ะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกยี่สิบ
ยี่หกยี่สิบนาะครับเนาะครับ มีซิงค์สองสองอย่างบ่ครับนั่น
ค่ะมีดิจิตอลกับลูกตุ้มให้ลูกค้าเลือกเอาเลยว่าชอบอะไร
เอ่อมีดิจิตอลกับลูกตุ้มครับลูกค้าเลือกเอาเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อใหญ่สายกับมาขายนี่ประจำครับพี่น้องเออเอาภาพบรรยากาศในร้านยางครับพี่น้อง ร้านยางฝากพี่น้องชมนะครับเด้อ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลมาขาย ร้านเจ๊สมครับเพิ่นบริการหลายอย่างครับเขาก็เลี้ยงฟรีครับพี่น้องเลี้ยงคนงานเลี้ยงคนผู้มาขายครับ เลี้ยงลูกค้าน้ำมีกาแฟครับ
ไล่อย่างเราเนี่ยไล่ไม่ค่า
บ่ได้ไล่ครับบ่ได้ไล่อันนี้เป็นช่องพญายสายครับ ครับ สวัสดีครับครับ
เขาเมาเขาเมา
เป็นนั่น ขมเมาเนาะ
อันนี้กุนเชียง
ขายพุ่นน่ะ
ครับผู้ขาย
เด้อ อันนี้ขายกุนเชียงเด้อ
ครับครับขายกุนเชียงเนาะผู้มาขายแม่ค้ามาขายของก็มีนะครับเด้อ อันนี้ครับพี่น้องเพิ่นเลี้ยงเขาวเลี้ยงน้ำด้วยพี่น้องเด้อนี่นี่เขาวน้ำเขาว มีกาแฟครับพี่น้องมีอาหารเพิ่นเลี้ยง คนงานแล้วก็ลูกค้าคนผู้มาขายอย่างให้ครับนี่มีตำบักฮงมีเขา เอ่อ จานเดียวครับจากใส่จานเขาอาหารราดเขา เขาแกงราดครับ แล้วเลยครับพี่น้องมีกาแฟครับพี่น้องคนบริการครับ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลขั้น ร้านเจ๊สมบริการดีนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ร้านเพิ่น ช่วงนี้กับฝนกำลังปลายฝนนะครับพี่น้อง ครับ ครับถ่ายได้ครับถ่ายได้เบิร์ดถ่ายเบิร์ดครับนี่ นี่ครับบรรยากาศ เอ่อบรรยากาศรถเพิ่นมาขายยางครับพี่น้อง หลายครับพี่น้อง อันนั้นรถ ว่าที่นายกเพิ่นอบตเพิ่นครับนั่น เพิ่นมาขายยางคือกันที่ นะครับบรรยากาศบริเวณร้านเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ถอนแล้วบ่ถอนแล้วบ่ ถอนแล้วบ่ถอนแล้วบ่ถอนแล้วบ่
ยังเลยครับ
ครับ
อันโอตว่าเมตตา
ครับนี่เตรียมย้อน บรรยากาศพี่น้องเนาะอย่างช่วงนี้ก็ถือว่าก็เริ่มหลายแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นนา ฝนปลายฝนครับ
เดี๋ยวนี่นะ
ยกสามโออบตสามเบอร์บ่
เออนายก
ใช่นี้
นายกก็จะเบอร์วะสามเบอร์
โออบต